สนับสนุนโดยบริษัทปตท.จำกัดมหาชน บริษัทลีสซิ่งกสิกรไทยจำกัด กลุ่มบริษัทแม่ทองสุข ทั้ง MTS Go และ MTS Go Futures ผู้เชี่ยวชาญการลงทุนในทองคำของไทย ธนาคารออมสิน มั่นคง จริงใจ รับใช้ประชาชน
แล้วตรงไหนที่เรียกว่าแบ็คลิสต์ต้องค้างชำระเกินกว่า 90 วันขึ้นไปใช่ไหมครับ หรือยังไงครับ
แบ็คลิสต์เนี่ยมันเป็นคำที่พูดจากความรู้สึกนะครับว่าเมื่อเรามีประวัติหรือเรามีข้อเท็จจริงที่ไม่เป็นผลดีกับเรา เช่น ประวัติการค้างชำระอยู่ในประวัติของเรา ที่เกิดตามข้อเท็จจริง และประวัติการค้างชำระนี้จะส่งผลต่อการพิจารณาสินเชื่อ หรือเป็นผลลบกับตัวเราเอง ความรู้สึกที่เราไม่ชอบในสิ่งนี้ที่เกิดขึ้นแม้มันเกิดขึ้นตามข้อเท็จจริงเนี่ยตัวนี้แหละครับคือคำนิยามที่แท้จริงของคำว่าแบ็คลิสต์
คนที่มีประวัติเครดิตนะครับในทางที่ติดลบนะครับก็คือว่าเคยเป็น NPL มาก่อน เคยผิดชำระหนี้เกินกว่า 90 วันมา ก็จะเป็น NPL นะครับ
สัปดาห์นี้ของรายการเป็นเงินเป็นทองนะครับ ยังคงอยู่ในเรื่องของเครดิตบูโร ในสัปดาห์นี้ครับจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักคำว่า credit scoring credit scoring คืออะไร credit scoring มีความสำคัญอย่างไร เวลาเราจะขอสินเชื่อจากธนาคารนะครับ และทำอย่างไรจึงจะมีคะแนน credit scoring ที่ดี ติดตามได้ในรายการเป็นเงินเป็นทองในสัปดาห์นี้กันเลยครับ
Credit scoring เนี่ยนะครับก็คือสิ่งที่ ใช้วิธีทางสถิตินะครับเข้ามาประมวลผลว่าแล้วก็พยากรณ์ไปในอนาคต ว่าครับว่าคนคนนี้คนที่มาขอสินเชื่อคนคนนี้ เมื่อเทียบกับ คนอื่นๆที่มีลักษณะหรือพฤติกรรมแบบเดียวกันนี้นะครับคนกลุ่มนี้มีโอกาสที่จะ เป็นคนที่ไม่ผิดนัดกี่คน
อืม
และมีโอกาสที่จะผิดนัดกี่คน
ครับ
พูดง่ายๆก็เป็นการคัดเกรดคัดกรองกันนะ
เป็นการคาดการณ์โดยใช้ข้อมูลตามหลักสถิติ
ยกตัวอย่างง่ายๆครับนายสุรพลคนนี้มีบัญชีอยู่5บัญชี
ครับ อืม
ค้างชำระอยู่2บัญชี
ครับ
แต่ดีแล้วนะวันนี้
อืมอืม
แล้วก็มี3บัญชีที่ผ่อนครบผ่อนตรง
ครับ
นะครับก็อีกคนหนึ่งมี5บัญชีแล้วกัน
อืม
1บัญชีปิดไป
ครับ
อีก2บัญชี จ่ายบ้างไม่จ่ายบ้าง
เหลืออีกสอง
แต่ที่เหลือดี
<laughs> ครับ
เราแยกแยะยังไงว่า2คนนี้
ใครเสี่ยงมากกว่ากัน
ถูก
ถ้าจะปล่อยสินเชื่อให้กับคนสองคน
เอาตัวอย่างอีกอันหนึ่งเอาให้เห็นชัดเลยนะครับ
ครับ
คุณยุทธนาอยู่บริษัทเดียวกับผม
ครับ
ตำแหน่งเท่ากัน
อืม
นะครับเงินเดือนเท่ากัน
ครับ
นะครับ
ขายดีจังเลยฮะ
เสร็จแล้วไปกู้ธนาคารเดียวกัน
ครับ
คุณยุทธนาเป็นคนมีวินัยจ่ายครบจ่ายตรงทุกงวดสัญญาเป็นสัญญา
ครับ
ผมเนี่ยใช้ชีวิตอีกแบบหนึ่งเวลาเราถูก คิดดอกเบี้ยมาเราเป็นเพื่อนกันเราเอามาเปรียบเทียบ
ครับ
คุณยุทธนาเจอ 8% ผมเจอ 8% คุณยุทธนาว่ามันยุติธรรมไหม
ผมก็รู้สึกโอ้โหเราความเสี่ยงน้อยกว่าเราก็น่าจะจ่ายดอกต่ำกว่านะ
ถูก
ผมน่าจะจ่ายดอกต่ำกว่านะผมอาจจะมีสิทธิ์คิดใช่ไหม
ถูก ถูก
ครับ
การที่เราจะแยกแยะความเสี่ยงได้เนี่ยเราก็ต้องมีเครื่องมือ
ครับ
เครื่องมือนี้ต้องเป็นเครื่องมือที่เขาเรียกว่าพยากรณ์ได้แม่นยำ
อืม
นะครับ
คุณผู้ชมครับเรามารู้จักคำว่า credit scoring กันหน่อยดีไหมครับ credit scoring เป็นเครื่องมือที่ใช้วัดพฤติกรรมการชำระหนี้นะครับโดยการนำเอาประวัติในการชำระหนี้มาประมวลผลในเชิงสถิติเพื่อให้ออกมาเป็นคะแนนเพื่อจะได้รู้ว่าผู้ที่เป็นเจ้าของข้อมูลนั้นมีพฤติกรรมในการชำระหนี้ดีหรือไม่ครับ
Credit scoring ในความหมายจริงๆเนี่ยที่แบงค์ใช้กันอยู่ก็คือเรียกว่า application score นะครับ application score ก็คือใบสมัครนะครับเวลาเราจะสมัครสินเชื่อบ้านบัตรเครดิตหรือสินเชื่อบุคคลเนี่ยเราจะต้องกรอกใบสมัครหลังจากนั้นข้อมูลในใบสมัครเนี่ยจะถูกนำมาเข้าระบบอาจจะใช้ปัจจัยอย่างเช่นอายุเพศวัยการศึกษาเงินเดือนถ้าเกิดผ่านเกณฑ์ระดับหนึ่งที่เราเรียกว่า cut off score นะครับคือเช่นตั้ง cut off score ไว้ที่500แต้มนะครับพอใครผ่าน500แต้มก็จะเป็นการเรียกว่าอนุมัติเบื้องต้นนะครับแต่ละแบงก์ก็จะตั้งนโยบายของตนเองเช่นใครเป็น NPL ไม่ปล่อยนะครับหรือเช่นอายุต่ำกว่า 21 ไม่ปล่อยก็จะเป็นการกรองอีกชั้นหนึ่งถ้าใครตกเกณฑ์เหล่านี้ก็อาจจะถูกปฏิเสธออกไปนะครับเพราะงั้นเนี่ย credit scoring ก็หมายถึงการนำข้อมูลในใบสมัครมาประมวลผลนะครับ ปัจจุบันเนี่ยเราจะมีประวัติข้อมูลเครดิตของแต่ละบุคคลเนี่ยถูกบันทึกไว้ที่เครดิตบูโรแห่งชาติ ซึ่งเป็นคนรวบรวมข้อมูลไว้นะครับ คนทุกคนจะมีข้อมูลเครดิตของตัวเองอยู่ จ่ายชำระตรงไม่ตรงแค่ไหนอย่างไร หรือมี OD มีเงินกู้ มีสินเชื่อบ้านกี่แห่งนะครับ มีภาระผ่อนเดือนละเท่าไหร่ ปัจจุบันเนี่ยเราพัฒนาเป็นเครื่องมือ โดยเอาข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยมากรองเป็นคะแนน ว่าถ้าเป็นลูกค้าผ่อนตรงกำหนดมาตลอดก็จะได้คะแนนดี ลูกค้าที่มีวงเงินเครดิตแล้วก็ไม่เยอะมากแล้วก็จ่ายตรง ก็จะเป็นอีกหนึ่งสกอร์ที่มาวัด เพราะงั้นเรามีการวัด จากข้อมูลของลูกค้าโดยตรงจาก credit scoring นะครับ แล้วก็มีวัดประวัติการใช้วงเงินจากเครดิตบูโรสกอร์นะครับ
เครดิตบูโรหรือว่าบริษัทข้อมูลเครดิตแห่งชาติเนี่ยมีประโยชน์มีข้อดีกับสังคมมากกว่าข้อเสียไหมครับ
เมื่อมีเครดิตบูโรเกิดขึ้นนะครับ การเข้าถึงสินเชื่อง่ายไหม สมัยก่อนเนี่ยถ้าผมอยากจะได้บ้านหลังหนึ่งเนี่ยผมต้องเก็บเงินออมเป็นเงินดาวผมยื่นเรื่องให้ธนาคาร
ครับ
ส่งเอกสารเป็นปึก กว่าผมจะได้นี่เป็นเดือน
อืม
เพราะพิจารณาเพราะเขาไม่รู้จักเรา
ครับ
ดอกเบี้ยก็แพง
อืม
ดอกเบี้ยบ้านสมัยก่อน 7-8% นะ
ครับ
วันนี้เนี่ย เร็วขึ้นไหมครับ
เร็วขึ้น
ดอกเบี้ยถูกลงไหม
ถูกลงกว่าเมื่อก่อน
ทำไมจึงถูกลงกว่าเมื่อก่อนเพราะเขารู้ตัวตนของเราอย่างครบถ้วนสมบูรณ์ในเวลาที่สั้นลง
อืม
เขาพิจารณาเราได้ นะครับ ถ้าเรามีประวัติที่ดีและเราเป็นคนที่มีคุณสมบัติครบถ้วน เราเข้าถึงได้ง่ายขึ้น
ค่ำคืนนี้ไม่มีจันทร์ไม่มีดาวหรือแม้แต่แสงไฟ แต่ทำไมโลกจึงสว่างและเจอจ้า เพราะเธอแกร่งกล้า อยู่ภายในก็เพราะมีความฝัน ของเธอ
เรามุ่งมั่นจุดประกาย ให้กับทุกศักยภาพของเด็กไทย
ดาวดวงนั้นจะเป็นของเธอ
ปตทพลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
ถ้าคุณคิดจะเอารถของคุณไปแลกสินเชื่อ และกำลังตัดสินใจว่าจะไปที่ไหนดี
แวะมาคุยกับเราก่อนตัดสินใจกับสินเชื่อรถให้เงินกสิกรไทยได้เงินเร็วดอกเบี้ยต่ำ
จากเครือธนาคารกสิกรไทย
ช่วง เรื่องรถเรื่องเล็ก
ประเภทของรถยนต์นะครับในปัจจุบันเนี่ยถ้าเกิดว่าเราดูบนท้องถนนนะครับถ้าไม่ใช่รถเพื่อการพาณิชย์นะครับที่เป็นพวกรถ6ล้อ10ล้อหรือรถบัสขนาดใหญ่นะครับเราก็จะเห็นรถเก๋งกับรถกระบะซึ่งณปัจจุบันเนี่ยสัดส่วนยอดขายรถยนต์เก๋งกับรถกระบะเนี่ยก็พอๆกันก็คือประมาณ 50-50 นะครับซึ่งจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าการใช้งานในเมืองแล้วเราไม่ได้ใช้เพื่อการบรรทุกหรือใช้เพื่อการพาณิชย์เนี่ยผมแนะนำให้ไปซื้อรถเก๋งเนี่ยก็จะสะดวกสบายกว่านะครับในแง่ของการโดยสารในแง่ของการขับขี่นะครับเนื่องจากว่ารถกระบะเองเนี่ยช่วงล่างเขาก็จะทำมาค่อนข้างแข็งนิดนึงเพราะว่าเอาไว้รองรับน้ำหนักนะครับ ฉะนั้นเนี่ยการเลือกซื้อรถยนต์เนี่ยระหว่างรถเก๋งกับรถกระบะเนี่ยก็คงต้องตัดสินใจดูว่าเราใช้มันยังไงนะครับถ้าเกิดเราใช้เพื่อธุรกิจใช้เพื่อการพาณิชย์ก็แนะนำเป็นรถกระบะนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ชีวิตในเมืองนะครับเอารถกระบะมาวิ่งในเมืองเนี่ยผมว่าเปลี่ยนไปซื้อรถเก๋งน่าจะดูเหมาะสมกว่านะครับ
ถ้าคุณคิดจะเอารถของคุณไปแลกสินเชื่อ และกำลังตัดสินใจว่าจะไปที่ไหนดี
แวะมาคุยกับเราก่อนตัดสินใจกับสินเชื่อรถให้เงินกสิกรไทยได้เงินเร็วดอกเบี้ยต่ำ
จากเครือธนาคารกสิกรไทย
ความสำเร็จที่เกิดขึ้น ธนาคารออมสินขอขอบคุณผู้ฝากเงินที่ให้ความไว้วางใจ โดยเฉพาะสลากออมสินที่คุ้นเคยกันดี ครั้งนี้ผมขอเสนอ สลากออมสินพิเศษ 5 ปีชุดใหม่ให้ผลตอบแทนอัตราดอกเบี้ยสูงกว่าทุกครั้ง พร้อมได้ลุ้นรางวัลที่ 1 5 รางวัล รวม 25 ล้านบาททุกเดือน นอกจากนี้ลุ้นเพิ่มทองคำมูลค่า2,400,000 บาท 11 รางวัล รวมกว่า 26 ล้าน สลากออมสินพิเศษดอกเบี้ยสูงไม่กินทุนได้ลุ้นโชค ตั้งแต่วันนี้ถึง 30 มิถุนายน